สวัสดีครับวันนี้ผมมี NISSAN Armara คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Xtronic CVT Gear Auto นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับออปชั่นแน่นๆแบบนี้เดี๋ยวพาไปชมกันปะนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูไฟหน้านะครับดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วนะครับ โอ้โห accessory ครบๆนะครับมีคิ้วกันทรงกันโอ้โหแบบว่า นะครับดูดิพี่ สวยจริงพี่ดูด้านหน้านะครับคันนี้ หนักแน่นมากๆครับคันนี้แม็กขอบสิบห้ายางพร้อมใช้เลยพี่เห็นไหมเรียบๆนะครับกระจกข้างไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้า center lock พร้อมเลยนะครับ นี่เห็นไหม accessory ครบนะครับมีมีพื้นให้นะครับมีพื้นให้นะครับประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมโอ้โหพี่ลองดูนะครับมุมนี้นะครับจัดจ้านนะครับนะฮะดูนะครับแม็กขอบสิบห้ายางพร้อมใช้นะครับ accessory ครบๆแบบนี้เลยเซ็นเซอร์มีสามตัวนะครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมนะครับพร้อม ducktail พร้อมนะครับโอ้โหดูดิสวยแจ่มเลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับนะฮะใช้งานยาวๆพี่สามารถเติม อี ยี่สิบ หรือแก๊สโซฮอล์ได้นะครับนะฮะเป็น eco car ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับโอ้โหเครื่องยนต์เล็กคันนี้ถือว่าจัดจ้านแน่นอนพี่นะครับ accessory ครบเลยพี่นะครับไฟฟ้าทั้งคันฟรีใหม่เบิกใหม่ให้หมดเลยนะครับคันนี้ก็จัดว่าแจ่มแน่นอนพี่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Xtronic CVT Gear Auto นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมแล้วก็น็อตเดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมเรียบๆนะครับคันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันสุดๆใครที่ชอบ eco car นะครับคันนี้จัดไปเลยนะฮะ พวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆเลยนะครับภายในนะครับเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านข้างเป็น central lock พร้อมนะครับแอนนาล็อกพร้อมนะครับกระจกข้างไฟฟ้าทุกอย่างนะครับออปชั่นแน่นๆนะครับนะฮะอยากได้หน้าจอ touch screen Android บอกนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับแล้วดูนี่เห็นไหมนะครับสวยๆแอร์แบ็กรอบคันนะครับดูดินะครับเดี๋ยวผมนั่งนั่งให้ดูนะครับเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับ smooth มากเลยพี่โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับจัดให้แจ่มๆนะครับโอ้โห และนิ่มมากพี่ตรงนี้มีที่วางแก้วพร้อมเกียร์ออโต้ CVT นะครับดูดิ มีที่วางแก้วให้อีกสองด้านหลังนะครับที่วางขาก็กว้างจัดเลยพี่นะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นไง เรียบๆมาส่วนภายในด้านหลังนะครับดูด้านข้างก็เป็นไฟฟ้า center lock เหมือนกันนะครับดูดินะฮะแต่ผมลองนั่งให้ดูนะครับที่วางขานะครับกว้างๆเลยเห็นไหมนะครับเรียบๆเลยนะฮะโอ้โหแก้วที่วางแก้วพร้อมเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนให้นะครับดูดินะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะ นะครับ smooth มากนะครับโอ้โหเป็นไง นะครับนั่งได้ไม่ติดขาเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วที่วางแก้วพร้อมนะครับโอ้โหซับมาได้อีกนะพี่นะโอ้โหแล้วนั่งแบบว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับมี ยู เอส บี มี อัคพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับออปชั่นแน่นๆแล้วเบาะผ้าคันนี้นะครับไม่เก็บความร้อนนะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็คุ้มๆเลยพี่จัดจ้านแน่นอนพี่คันนี้ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับทุกคันเราผ่านการตรวจสอบชัดเจนแน่นอนนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนพี่แจ้งนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยพี่ดูดิ นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมโอ้โหสวยดูง่ายสบายตานะครับแล้วดูดินะครับที่วางขากว้างๆนะครับจัดแจ่มเลย สำหรับใครที่ชอบนะครับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันน้ำมันแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เลยนะครับคันนี้นะครับ Nissan Almera นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอีโคคาร์ผมแบ่งปันเพียงให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าเดี๋ยวคำนวณยอดจัดให้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ทักมาสอบถามได้เลยครับที่ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับสวยจัดจ้านแน่นอนพี่นะครับหรือว่าโทรสอบถามมาได้เลยนะครับที่นี่เราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูแลตั้งแต่ต้นยันหลังการขายพี่นะครับ เรามีประกันให้ชัดเจนนะครับดูแลกันตลอดนะครับไม่ทิ้งกันไปไหนพี่นะครับใครที่เข้ามาในครอบครัวนี้แล้วต้องอบอุ่นแน่นอนพี่นะครับติดขัดปัญหาตรงไหนแจ้งได้ตลอดนะครับแล้วผมก็อัปเดตให้เป็นประจำด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยถ้าไม่อยากพลาดรถดีๆตรงปกไม่จกตานะครับที่นี่เลยรถบ้านสมชายนะครับจัดให้แจ่มๆแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ